หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานเดเซห้าค่ะคอระดมคอนห้าชายห้าปลานะคะโทกระแสน้ำเชียวผัดตกลงในอ่างเก็บน้ำค่ะจมสูญหายล่าสุดเนี่ยยังไม่พบร่างนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารผ่านเดเซพานะคะเขาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบองออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะเกิดเหตุคนห้าป้านะคะตกน้ำจมหายไปหนึ่งรายพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารผ่านเดเซฮาพร้อมด้วยนายวิมุตตีอำหนักมณีนายอำเภอระแงะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือตำรวจน้ำกองกำกับการเจ็ดบกรนนะคะเขาลงพื้นที่รวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบองอกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็กำลังภาคประชาชนรวมระดมค้นหาค่ะเหตุเนี่ยเกิดเทบริเวณฝ้ายกันนาบานจุฬาภรณ์พัฒนาห้านะคะหมู่ที่เก้าตำบลบองอสาบเชอก็คือนายโรซักบูละอายุสามสิบหกปีค่ะภูมิลำเนาเนี่ยนะเขาอยู่ที่บ้านกายูมาตีหมู่ที่แปดตำบลตันยงลิโมอำเภอระแงะค่ะ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะก็ทราบว่านายรอซักออกหาปลาบริเวณดังกล่าวค่ะระหว่างข้ามอ่างเก็บน้ำก็ได้โทษกระแสน้ำเชี่ยวพัดตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่และก็ส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะได้รวมกันออกค้นหาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบร่างนะคะ
ค่ะ